ยังบ่มี สบายดีเด้อเนาะยังบ่มีจักคน <laughs> สบายดีตอนค่ำๆเด้อโดย โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ <coughs> กินก้อยบ่โดยสบายดีเด้อมาบ่จิตกินก้อยบ่ <laughs> กินก้อยกินก้อยหยังน้อโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้ออืมโดยสบายดีเด้อเนาะอ้ายสุดหล่อ <laughs> โดย <coughs> ได้สดก่อนเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนาะโดย Good morning เนาะอ่าบ่จิตเนาะเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโดยโดยสบายดี โดยสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะอากาศมื้อนี้ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้เด้อเนาะฮะร้อนหลายร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเนาะทางนี้ก็ได้เป็นจั่งใดเด้เนาะหานอนเบิดได้บ่เนาะพ่อพี่น้องหลุนแล้วพี่น้องอ่าบ่ได้มาไลฟ์สดเด้อเนาะบ่ได้มาไลฟ์สดนี่ก็ถือว่าหลุนพอสมควรแล้วล่ะก็เลยอันน่ะ <laughs> อ่าถือเอาโอกาสนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่าได้ได้สดเนาะอืมก็นะพี่น้องเป็นจั่งใดเด้เนาะกินข้าวกินน้ำเบิดได้บ่เนาะพ่อพี่น้องตอนนั้นน่ะกินข้าวตอนแลงเนาะอ่าบ่จิตเนาะดูจากอ่าแป๊บหนึ่งนะพี่น้องบุญบุญพระจันทร์ YouTube นะอืมโดยคือบ่ค่อยได้ยินเด้อเนาะบ่ค่อยได้ยินเด้อเนาะทางบ่จิตเองก็ได้จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> อืมบ่จิตร้องเพลงให้ฟังแหน่ <laughs> เพลงหยังเด้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> เสียงสดเลยบ่เนาะเสียงบ่ดีเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้าโอกาสหน้าพี่น้อง <laughs> โดยโดยจั่งใดก็ขอบใจเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเอาเป็นแบบว่าบ่ได้สดใครกลัวเด้เนาะพ่อพี่น้องได้สดร้องเพลงเสียงสดก็พอแรงเนาะ <laughs> โดยสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้ออืมสบายดีตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่จิตเองก็ตัดคลิปแล้วตัดคลิปแล้วก็สองสองคลิปแล้วล่ะเนาะอ่าแต่ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยลงมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากว่าตัดคลิปแล้วแล้วก็อ้าวถือเอาโอกาสนี้แหละเมื่อคืนนี้น่ะว่าสิไลฟ์สดอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะแต่ว่าอ่าบ่บ่ว่างบ่ว่าง จับกล้องมาแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะว่าสิอ่าไลฟ์สดแต่ก็บ่ว่างเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ก็เอ้ามื้อนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง โดย ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องจั่งใดก็คือว่าเด้อเนาะทางนั้นกินข้าวกินน้ำหรือว่านอนเบิดแล้วบ่เนาะ ก็ตอนนี้ก็สิบสี่เอ้ยสิบเอ็ดท่านเนาะพ่อพี่น้องสิบเอ็ดท่านเนาะ โดยสบายดีคือบ่เห็นผู้สาวเดี๋ยวนี้เนาะโดยสบายดีเนาะก็บ่มีผู้สาวเนาะก็คือสิบ่มีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่เห็นแหละเนาะ <laughs> โดย <laughs> โดยโดย ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อืม บ่เห็นบ่มีผู้สาวก็บ่เห็นผู้สาวเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ก็ มาทักทายสบายดีตอนค่ำๆเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็อยู่บ้านนี่มีงานบุญเด้อพี่น้องแต่ว่าทางบ่จิตเองบ่ได้ อ่าไปมื้อนี้ก็ได้อ่าพักผ่อนอยู่เรือนก่อนว่านะ แล้วก็มา อ่าไลฟ์สดเนาะ อ่าทักทายสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องจักเล็กจักน้อยแล้วก็ อ่า พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนอนเบิดแล้วก็อ้าวเนาะบ่จิตก็ได้ก็สินอนคือกันนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องอืม นั่งอยู่ทางตารางพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ทางตารางเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ยัง อ่า ยังบ่ทันได้ขึ้นไปนอนพี่น้อง ก็คือสิอ่าแนวนี้แหละเนาะ <laughs> ตั๋วแม่นบ่ ตั๋วอืมบ่ได้ตั๋วเด้อเนาะบ่ได้ตั๋วบ่ได้ตั๋ว <laughs> แม่นเรื่องจริงนี่แหล้วเนาะพ่อพี่น้อง โดยสบายดีสบายดีสิบห้าท่านเด้อเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเด้อเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ <laughs> พิมพ์ภาษาพิมพ์ภาษามาพี่น้องเอ้ยก็สิอ่างงๆแหน่เนาะ <laughs> บ่เป็นเด้เนาะพ่อพี่น้องอยากให้ทางบ่จิต อ่าภาษาเป็นเด้อเนาะ <laughs> สิเว้าภาษาใส่เลยเนาะพ่อพี่น้องอืมเอาจั่งใดก็ เข้ามาทักทายสบายดีเนาะอ่าถามไถ่กันเข้ามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงกับหยังเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้ อืม โดย สาวจีน <laughs> โอ้แม่นบ่อ้ายแม่นบ่ <laughs> โดยโดย <laughs> ก็คือสิแนวนั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องสาวจีนเพิ่นก็คือไปงานบุญนี่แหละมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เสียงเพิ่นก็ เพิ่นถ่ายคลิปเนาะอ่าเสียงเพิ่นก็ สิว่าจั่งใดเกาะพี่น้อง เสียงหายเนาะผู้นั้นก็ได้ บ่สบายพี่น้อง คนเฮาเนาะบ่ได้ก็อากาศเนาะปรับไปปรับมาเฮ็ดให้คนเฮาอ่าปรับตัวบ่ทันพี่น้องอยู่บ้านเฮาน่ะร้อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะร้อนอีหลีเนาะพ่อพี่น้องโดย ยู เอส เอ เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องจั่งใดจั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะเมื่อคืนนี้ว่าสิได้อยู่พี่น้องว่าสิได้สดอ่าทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องอยู่แต่ก็อ่า <laughs> สิจั่งใดพี่น้องบ่ว่างเนาะมื้อนี้ก็ถือเอาโอกาสนี้มาทักทายสบายดีตอนอ่าช่วงเวลาอ่าแปด เก้าโมงเด้อพี่น้องแม่นบ่อยู่ทางบ้านบ้านบ่จิตเอิ้นเก้าโมงหรือว่าสามทุ่มแม่นบ่พี่น้องอืมก็เป็นจั่งใดเด้เนาะพ่อพี่น้องก็ทักทายสบายดีกันเข้ามาเด้อเนาะร้อนคืออ่าร้อนคือกันเนาะอ่าอยู่ทางไทยเนาะพ่อพี่น้องอืมโดยโดยเอ้าจั่งใดก็ทักทายอ่าสบายดีกันเข้ามาเด้อเนาะก็ถามไถ่กันนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าก็มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกมื้อนี้ก็อยากอันน่ะมาโอ้ลมนำพ่อแม่พี่น้องนี่แหละอ่าโอ้ลมอ่าจักเล็กจักน้อยทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวเนาะอ่าจบการไลฟ์สดนั่นแหละพี่น้องอ่ามาอ่าทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องก่อนว่าบ่จิตเองก็ได้เนาะ <laughs> น่ะอ่าสงสัยนอนเบิดแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ก็ได้เนาะดึกแล้วเด้เนาะบ่จิตมานี่ก็ได้เนาะถือว่าดึกพอสมควรเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องอ่าอืมแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องสบายดีสิเจ็ดทานเด้อเนาะตอนนี้นั่งอยู่ทางเปพี่น้องเปอ่าอยู่ทางตารางเด้อเนาะอืมอืม <laughs> ก็ทางทาแม่เพิ่นเนาะทาแม่เพิ่นน่ะไปอ่าบุญพี่น้องคือสิตอนพุ่นแหละคือสิตอนแจ้งพุ่นแหละเพิ่นมาเนาะพี่น้องโดยสบายดีอ้ายจิตเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะจั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งอ่าการไลฟ์สดของบ่าวจิตเด้อก็มีแต่ว่าอ่าถามไถ่กันอยู่ดีมีแรงนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้อันน่ะมีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้หลังจากว่าถ่ายคลิปเนาะหลังจากว่าตัดคลิปก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าผู้ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้ที่เข้ามาอ่าตั้งแต่ต้นพู้นแหละเนาะพ่อพี่น้องสบายดีบ่จิตเนาะหาเป็นกำลังใจให้คือเก่าโดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าอยากฟัง <laughs> บ่าวจิตฮ้องเพลงอีกอ่าเสียงม่วนๆเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าพุ่นแหน่เดี๋ยวนะมีงบก่อนพี่น้องอ่าจึงได้อันน่ะไปหาห้องใช้ดนตรีเนาะ <laughs> บ่มีเงินพี่น้องโดยสบายดีสบายดีเนาะอ่ามาแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องโดยสบายดีเด้อเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่าเข้ามาเบิ่งการไลฟ์สดเนาะอ่าของบ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่า เอฟ ซี เนาะอ่าเจ้าเด้บ่จิตเนาะอ่าโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่าวบุญบ่าวบุญอ่านะบุญหยังพี่น้องบุญบ่าวบุญบุญเจ็ดบ่บุญจิตบ่ Channel แม่นบ่พี่น้องแม่นบ่ จะได้จะได้ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะก็เป็นจั่งใดเด้เนาะพ่อพี่น้องอ่าชัดเจนเสียงแจ๋วบ่เนาะหรือว่ายังยังหัวแดงอยู่บ่เนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องยังบ่ทันเลิกงานหรือว่ายังกินข้าวกินน้ำยังบ่ทันอาบน้ำอาบในแล้วเนาะสงสัยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ก็ได้ <laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่าอ่าติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ดีมุกดีใจหลายๆนี่แหละที่ว่าได้เข้ามาอ่าไลฟ์สดทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะอ่าเพิ่นว่าอ่าชัดเจนเสียงแจ๋วเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเสียงหล่อพร้อมเพิ่นว่าติดตามช่องบ่าวบุญโอ้โดยโดยเดี๋ยวทางบ่จิตเองจะสิเข้าไปติดตามเด้อเนาะเดี๋ยวสิเป็นกำลังใจให้จั่งใดก็สู้ๆแหน่เด้อเนาะอ่าจั่งใดก็สู้ๆเด้อชัดเจนอ่าดีเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่า <laughs> สวีเดนเนาะอ่าโดยโดยสามโมงเย็นเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโดยสบายดีสบายดีขอบใจหลายๆเด้อเนาะอ่าทางสวีเดนก็มาเนาะพ่อพี่น้องโอ้ไกลเติบได้นี่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โดยอ่าคือมาดึกแท้เนาะอ่าแล้วแม่ติดตามตลอดเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อแม่เด้อเนาะกะ <laughs> ก็สิว่าจั่งใดเนาะอ่าเฮ็ดเวียกหาก็แล้วเนาะอ่าแล้วก็อาบน้ำมาอาบน้ำมาแล้วก็เอ้าถือโอกาสนี้แหละว่ามาไลฟ์สดทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องว่าจั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ <laughs> ก็มื้ออื่นก็ไปเวียกคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องไปเวียกคือเก่าเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานปกติพี่น้องเอ้ยก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะอ่าตอนตอนเว็นน่ะอยากไลฟ์สดอยู่พี่น้องแต่ว่าอ่าบ่ได้ค่อยมีโอกาสเนาะอ่าเดี๋ยวเหือเหือออกบ่แรงเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> หล่อเด้เนาะอ้ายจิตเฮาเพิ่นว่าเนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะ <laughs> ก็ใครอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องคันว่าหล่อเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้อ่าตลอดนี่เด้อเนาะอ่าเดี๋ยวสิเข้าไปติดตามให้เด้อคันว่าเฮ็ดช่องก็ได้เนาะอืม นี่แหละพี่น้องก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสหกท่านพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้เข้ามาอ่าโอ้มาลมเนาะหามาคุยกันเนาะพ่อพี่น้องอ่าในการไลฟ์สดในครั้งนี้เนาะทักทายสบายดีก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ้าวบ่บ่ได้เห็นโดนแล้วว่าซั่นเนาะ โดยมื้ออื่นวันจันทร์ทำงานอีกแล้วเนาะแม่นแล้วเนาะหามื้ออื่นวันจันทร์ <laughs> สู้ๆเด้อเนาะสู้ๆสู้ๆเนาะทางนี้ก็คือกันเนาะพ่อพี่น้องบ่มีมื้อหยุดบ่จิตเองได้เฮ็ดซุมื้อเนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดซุมื้อแล้วก็บ่มีมื้อหยุดเนาะอืมก็สงสัยทาง เอฟ ซี เพิ่นนอนเบิดแล้วนี่เนาะพ่อพี่น้อง นั่นแหละก็มันบ่จิตมาดึกนี่เนาะพ่อพี่น้องมารอบดึกเลยซะเนาะอ่าเดี๋ยวพุ่นแหละเดี๋ยวทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องจักเล็กจักน้อยแล้วก็คือสิได้อ่าอ่าขอตัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ามื้อนี้ก็มาดึกแน่เนาะจั่งใดก็ขออนุญาตบัดคำขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องอืมอืมอืมนั่งอยู่เปทางตารางพี่น้องอ่ายังบ่นอนครับเพิ่นว่าเนาะก็เดี๋ยวว่านอนเบิดแล้วเนาะ <laughs> โดยสบายดีสบายดีเด้อเนาะฮะขอบใจหลายๆเนาะนะฮะมื้อนี้มีหยังพี่น้องบ่มีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> โดยยังเด้ออ้ายอ้ายเนาะข้อยยังอ่าท่าอ้ายอยู่เพิ่นว่าเนาะโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อเนาะถ้านอนพร้อมกันเด้อถ้านอนพร้อมกัน <laughs> โดยสบายดีซ่าทานเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนแน่บ่มีหยังหลายพี่น้องอ่าตอนเว็นก็เฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะอ่ากลางคืนมาก็อ่าคุยกันพี่น้องอ่าคุยกันก่อนเนาะหาก่อนสินอนเองก็ได้พี่น้อง <laughs> โอ้โดยโดยฮ้อนบ่บ้านเนาะอ่าอ้ายจิตเพิ่นว่าสุดยอดหลายเนาะพ่อพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนหลายเนาะหากอาบน้ำแล้วนี่เนาะพ่อพี่น้องมันฮ้อนเด้บ้านเรานี่ก็ได้เนาะอืมอ่าบ่ดึกดอกเนาะอ่าเพิ่งสามทุ่มหนึ่งแม่นความเนาะย้านว่าพ่อแม่พี่น้องทางอ่าเพิ่นนอนแล้วหั้นนะอ่าเป็นหยังบ่าวจิตเนาะอืมอืม <laughs> ข้อยอ่านบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหยังบ่จิตเนาะอ่าให้อ่าจ่มให้ไผน้อเนาะคิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนี่แหล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องก่อนก่อนสินอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อวานบ่าวต้าได้สดอ่ามื้อวานนี้บ่าวต้าสามีได้สดอ๋อ โอ้เนาะบ่จิต โอ้ขอบใจหลายๆเด้อเนาะบ่จิตก็บ่ได้อันน่ะมีโอกาสเนาะอ่าไป ไลฟ์สดนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีโอกาสก่อนพู้นแหละ <laughs> โดยโดยทางไทยอ่า บ่ดึกเลยเนาะอ่าทางนี้ก็คือกันเนาะพ่อพี่น้อง ก็ธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้ อืม อืม <laughs> เอานี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง อืมจ่มก่อนพี่น้องจ่มให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้ยินก่อนเนาะ อืม ก็ถือว่า โอ้ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ว่าได้เข้ามาอ่าถามไถ่เนาะอ่ากันเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องอ่าไลฟ์สดนี่แหละเนาะอันนี้ก็มีกำลังใจในการไลฟ์สดได้พี่น้องเอ้ย คันว่าพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่เข้ามาถามไถ่นี่ก็อ้าวเนาะพ่อพี่น้อง อ้าวเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตอ่าน งงๆอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องแต่ก็พออ่านได้อยู่พี่น้องแต่ว่าแปลบ่เป็นเดะบ่จิตน่ะ มันเป็นอันน่ะภาษาเนาะอ่านได้แต่แปลบ่เป็นบางคำก็อ่านได้บางคำก็อ่านบ่ได้เนาะอ่าสงสัยสิญ้องว่าบ่จิตสุดหล่อแล้วเบิ่งนี่ <laughs> บ่หยอกพี่น้องก็เป็นทางอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นก็มักเขียนมาเนาะบ่จิตเองก็หยอกกลับคืนก่อนพี่น้องแม่นแหละอ้ายเพิ่นญ้องว่าบ่จิตหล่อแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ <laughs> ผู้ใดอ่านภาษาเป็นก็บอกแหน่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง หล่อแม่นความมันน่ะอ้ายเพิ่นเขียนมาแม่นบ่ <laughs> โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อเนาะสบายดีสุขุสุคนเนาะอ่าโอสุรักษ์บ่แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะอ่า อ่า เอ็ม เค เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องดูหน้าสดใสขึ้นแล้วเนาะดีใจนำเด้อ อ่า อืมทำบ้านอ่าใหม่ ใหม่นะ แม่นบ่พี่น้องได้ทำบ้านใหม่นะโดยโดยเรือนก็ยังว่า <laughs> เรือนก็ยังบ่ทันได้ อ่าแล้วพี่น้องยังบ่ทันแล้วเนาะยังหลายแนวอยู่ยังติดตามกะโลแหน่ยังยังบ่ทันได้ อ่ามีงบในการจ้างจ้างสร้างเพิ่นพี่น้องนี่แม่นแต่ว่าเนาะอ้ายผู้เพิ่นเขียนเนาะถูกใจเด้อหั้นเนาะพี่น้อง อ่าทางอ้ายเพิ่นเขียนว่าสุดหล่อหั้นแหละ <laughs> บ่จิตแปลถูกก็เลยเพิ่นได้หัวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แม่นแล้วว่ะ <laughs> โดยโดยก็ว่าอยากว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทางพุ่นร้อน ทางนี้หนาวเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องอ่าหนาวคักนอนอยู่บ้าน ก็นอนห่มผ้าคือเก่าเนาะป๊าเนาะจั่งใดก็เบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องรักษาสุขภาพเจ้าของนำแหน่เด้อเนาะอยู่ฝั่งเราน่ะ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยหนาวก็ หนาวก็จ่ม ร้อนก็จ่ม อยู่บ้านเราน่ะ <laughs> แล้วปัจจุบันนี้มันร้อนเกินเด้อพี่น้อง ร้อนร้อนร้อนคักร้อนแน่เดะอ่าปัจจุบันนี้ไคแน่แต่ตอนอ่ากลางคืนเนาะแต่ว่ากลางวันนี่ก็ ขึ้นไปเทิงเรือนนี่ก็ยัง อ่า คือกันพี่น้องร้อนร้อน อ่าขึ้นไปทางเรือนนี่ก็ร้อนคือกันเนาะใครแน่แต่อ่ามีบ่อนนั่งเนาะพ่อพี่น้องมีบ่อนนั่งเล่นอยู่ทางตารางเนาะก็ยังบ่ทันได้อ่าได้เทื่อคันว่าติดตากะโลเข้าไปแฮ่งสิอันนั้นเนาะพ่อพี่น้อง โดยสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ฮ้อนหลายเด้อเพิ่นว่าแม่นความเว้าคำไสผู้ทองก็มานำเนาะพ่อพี่น้องมาได้แม่เนาะหามาได้สดนำบ่จิตนี่เนาะหาทักทายสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องนี่นอนอ่าแต่อยู่เฮือนเนาะบ่แม่นไปบุญบ่ว่าคำเพิ่นเนาะ <laughs> บ่จิตอ่านหนังสือคือเก่งนะคะว่าโอ้โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะพอได้อยู่เนาะอ่าภาษาไทยนี่ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าถูๆไทยๆไปเนาะ <laughs> โดยสวัสดีบ่าวจิตเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโดยสวัสดีแล้วก็สบายดีเด้อเนาะค่อยอ่าเป็นคนผู้ไทยเพิ่นว่าเนาะอ่าอยู่บ้านเด้อ <laughs> แม่นบ่บ่จิตบ่ถูกอยู่บ่อันนี้ก็เนาะโดยขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะส่งกับหัวใจมาแล้วก็ปิ๊งๆแบบนี้เด้อพี่น้องแม่นบ่ปิ๊งๆๆสามเด้อสามแม่นบ่ <laughs> โยกไปนำเด้อพี่น้องบ่จิตเองก็ได้เนาะ โดยสวัสดีค่ะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องบ่าวจิตเพิ่นว่าเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ <laughs> โดยสวัสดีบ่าวคำยังบ่นอนติอ่าบ่าวคำบ่าวคำก็เข้ามาหาเบิ่งในการไลฟ์สดเนาะเพิ่นก็ได้ ก็หมู่บ้านเรามีงานบุญแจกพี่น้องก็แต่คราวยังน้อยก็ไปอยู่เนาะไปเล่นอยู่พี่น้องแต่ว่าอ่าปัจจุบันนี้ก็บ่ได้ไปพี่น้องแน่ส่งหัวใจมาให้อีกพี่น้องเพิ่นก็ได้เนาะส่งกลับพี่น้องบ่จิตเองเนาะอืมก็แนวนั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องจั่งใดก็โอ้ยเนาะอ่าขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาอ่าคอมเมนต์ในกะในการไลฟ์สดในครั้งนี้เนาะพ่อพี่น้องอืมโดยสบายดีกินข้าวยังบ่จิตเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เรียบร้อยเด้อเด้อเนาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องกิน <laughs> กินกับหยังบัดนี้เนาะลืมซะแล้วพี่น้อง <laughs> ขอโทษหลายๆพี่น้องลืมคนของเจ้าของกินข้าวโดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อเนาะ <laughs> โดยโดยโดยกะ <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องสิหยอกอ้ายเพิ่นจั่งใดวะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> แค่นี้แต่ไปนำบ่แสนเพิ่นนี่แหล้วเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อืมอยากกินหมูกระทะ <laughs> บ่หยอกอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่หยอกอ้ายเพิ่น <laughs> <laughs> โดยสบายดีโดยโดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ๋อเพิ่นฝากช่องมานำแน่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> I am อ่า I am หยังพี่น้องแม่นบ่โอ้ยบ่จิบ่กล้าดอกย้านอ่านบ่ถูก <laughs> โดยสบาย I am fine แม่นบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ก็อยู่ผู้เดียวเนาะพ่อพี่น้องก็ได้สดแบบนี้แหละเนาะอ่ายังบ่ทันได้อันน่ะ ก็ว่ามีหมู่มานั่งมานั่งลมนำก็คือสิอ่า คักๆดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็คือว่าเด้อเนาะอ่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะอ่าเดี๋ยวทางอ่าคนเขาเจ้าผ่านมาแคมทางที่เขาเจ้าว่าบ่จิตเว้าผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่ฮู้เนาะ <laughs> แล้วก็เพราะว่าปกตูน่ะอ่ายังบ่ทันใส่พี่น้องปกตูยังบ่ทันใส่แล้วย้าน <laughs> ย้านมีคนอ่าเขาเจ้าเดี๋ยวเห็นอ้อยเว้าผู้เดียวก็เป็นเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง โดยสบายดีเด้ออ้ายเด้อเนาะสบายดีอ้ายเนาะจั่งใดก็สู้ๆเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อเนาะ <laughs> เออ สิว่าจั่งใดก็พี่น้องอืม I am fine แม่นบ่พี่น้องอืม นี่เนาะพี่น้องโอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแปลว่าหยังเกาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้ <laughs> แปลว่าหยังน้อเนาะสิได้ อ่า จักจักปึกๆแน่พี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยเนาะทางบ่จิเองก็ได้ อ่าตอนเที่ยงก็เข้าข้างซ้ายออกข้างขวาพี่น้อง โดยโดยพี่น้องก็สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง กะการไลฟ์สดในครั้งนี้ก็คือสิอ่าบ่โดนดอกพี่น้องเพราะนะสักเล็กสักน้อยแล้วก็พอหอมปากหอมคอเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็คือสิได้ อ่า อ๋อ โอ้ เป็นคนเนาะเขาแปลว่าเขาเป็นคน กัมพูชาแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่เนาะโอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมแล้วก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะอ่าที่ว่าอ่าแปลนำอ่านนำเนาะพ่อพี่น้อง โดยฉันอยู่กัมพูชาเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องแม่นบ่เนาะ แม่นอยู่บ่น้อ <laughs> โอ้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กัมพูชาซั้นบ่เนาะพี่น้องอ๋อเนาะอ่าจั่งใดก็ อ่ารักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้ออยู่ทางกัมพูชาก็ได้เนาะ โดยสบายดีซาวสี่ท่านเด้อเนาะพ่อพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนจั่งใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตเองแหน่เด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็อยู่เรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้อันน่ะสำเร็จเทื่อเด้อเนาะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็ได้ ก็ตอนนี้ก็มา เอากำลังใจนำพ่อแม่พี่น้องก่อนว่าเนาะอ่าก่อนสินอนหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง อืม โอ้ซั้นบ่เนาะพ่อพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอ่าที่ว่าแปลให้อ่าแปลให้เนาะอ๋อซั้นแม่นบ่จิตอ่างงๆเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องอืม โดยโดยกับพ่อแม่พี่น้องก็คือกันเด้อเนาะอ่าทักทายสบายดีกันเข้ามาแล้วก็อยู่จังหวัดใดเนาะอยู่อำเภอใดพี่น้องเอ้ยพอได้อ่า ผู้ว่า เอฟ ซี ของอ่าบ่จิตเองอยู่ทางนั่นก็มีอยู่ทางนี้ก็มีเด้อพี่น้อง อยู่คนเดียวเนาะพ่อพี่น้องก็แนวนี้แหละ อ่าบ่ต้าก็บ่ได้ค่อยอ่า นั่นแหละพี่น้องอ่าตอนข้าวเป็นว่าวก็อ่ากลางค่ำกลางคืนก็มาเล่นนำกันอยู่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่า มีสายเข้าพี่น้องทางบ่จิตเองเนาะ <laughs> โดยโดยหนาวเนาะพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อเนาะอืม หนาวไหมเนาะอ่าอยู่ทาง อ่าบ้านบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่า หนาว ร้อนๆพี่น้องร้อนเนาะ อืมอืม อึบอา เนาะพ่อพี่น้อง อ่า ผมอยู่มุกดาหารเนาะโดยสบายดีเนาะอยู่บ้านเฮานั้นร้อนเนาะพ่อพี่น้องอ๋ออยู่มุกดาหารก็มานำเนาะพ่อพี่น้อง อืมโดยโดย พุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะอืม โดยโดย พุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็คือสิได้จบจากการไลฟ์สดได้เนาะหามีทางอันน่ะอ้ายเพิ่นโทรมานำแหน่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะอ่าเพิ่นก็แปลมาให้อีกเนาะพ่อพี่น้องโอ้เนาะสบายดีเพิ่นว่า อ่าบ่าว บ่าวจิต อ่าสบายดี บ่ข้อยจะหนี ไปกินข้าวก่อน <laughs> สวัสดีโดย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 กาจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะอันนี้ก็คือสิบ่โดนปานใดเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิได้ขอตัวจบจากการไลฟ์สดนี่แหละมื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะพ่อพี่น้องจั่งใดก็อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นว่าสบายดีจ้าเนาะอ่ากดอ่าติดตามบ่จิตค่ะเพิ่นว่าเนาะโดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อเนาะขอบใจหลายๆเนาะ <laughs> โดยก็โอ้ลมนำพ่อแม่พี่น้องมานี่ก็ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าจาก อ่าที่ว่า <sighs> ก็ดีใจได้แหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะอ่าได้อ่ามาได้สดแล้วเนาะอ่ามา ได้สดนำพ่อแม่พี่น้องได้แหละโดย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 เนาะคนให้พี่น้องเอ้ยบายบายเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องโอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็อ่าโอกาสหน้าเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็อ่าสิ อ่ามาได้สดอีกเทื่อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวทางบ่จิตเองก็สิได้จบก่อนเนาะหืม <laughs> โดยสวัสดีบ่จิตพุ่นนะโดยสบายดีเนาะอ่าโดยจังหวัดเนาะอ่า ปทุมราชธานีเนาะอ่าบ๊ายบายเพิ่นว่าเนาะนอนแล้วโดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อเนาะโดยพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดย